การเมืองในการบ้านเข้มข้นขึ้นทุกขณะจิตจากกลุ่มกวนก๊กกักในพรรคพลังประชารัฐสู่ทำเนียบสู่ท้องถนนม็อบปลดแอกม็อบมุ้งมิ้งที่เพิ่งชิมลางกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันเสาร์ยันหน้ากองบัญชาการกองทัพบกของบิ๊กแดงเมื่อวานไม่นับรวมภาพการกระจายไปยังหัวเมืองใหญ่หลายจังหวัดที่เรียกร้อง3ขอรอคำตอบลุงอีก2อาทิตย์ก่อนกลับมาอีกจนลุงเปรยดังๆวันนี้เปรียบเปรยแซวนักแสดงโขนจะรบกันอย่าลืมใส่แมสกันเชื้อโควิดที่เพลานี้ลุงกำลังต่อเฟส6แถมพ่วงพรกฉุกเฉินที่สบครีบออกตัวก่อนเลยว่าใช้เฉพาะโควิดไม่ใช้กับการเมือง ในขณะที่เชื้อการเมืองยุคสมบัติผลัดกันชมเก้าอี้ดนตรีก็ลุกลามไม่สนหน้าอิฐหน้าพรมแม้แต่บิ๊ก3ปอทั้งหัวหน้าป้อมหรือลุงที่ขีดวงทำเนียบเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะสรุปกับโพลที่ออกมาของพรรคพลังประชารัฐที่มาครบทั้งเฮงทั้งแฮงแถมด้วยภาพไพบูลย์นิติตะวันคนกันเองที่เคยเป็นทีมปัชดะทางกฎหมายให้แต่หนนี้กลับมาออกหน้าให้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำสามมิตรตีกันแบบพร้อมช่วยเจาะยางหากใครคิดนั่งเก้าอี้ที่หมายปองรัฐมนตรีพลังงานทั้งที่หัวหน้าป้อมบอกว่าเป็นโควต้าของน้องตู่ที่จ่อเสนอชื่อกุนซือเศรษฐกิจอย่างไพรินไว้เรียกว่าศึกเก้าอี้ดนตรีที่ชุลมุนหนักในพลังประชารัฐกับโควต้ากลางของลุงหนนี้เริ่มถูกมองแล้วว่าบรรดานักการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรเริ่มทำท่าจะปลดแอกไม่เกรงใจสามปอเหมือนเคยกระทั่งมีการจับสัญญาณบางอย่างไปถึงปรากฏการณ์เปิดทางให้ลุงปรับครม.จนเกิดภาพทางโล่งและที่ประชุมครม.โหรงเหรงไล่มาตั้งแต่จอมยุทธกวงและสี่กุมารผู้อ่านขาดการเมืองในจังหวะที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะวิกฤตซ้อนจากโควิดและเศรษฐกิจที่หนักหน่วงยากที่ใครจะเข้ามาแก้ได้ไม่เฉพาะประสานหรือวิรไทยที่ขอบ่ายปฏิเสธลุงจนต้องใช้บริการกุนซือชุดเดิมแต่ยังติดเงื่อนไขการเมืองที่ยื้อยุดกับโควต้ากลางของลุงจนเทวันน้องสุวัฒน์ลิปตพัลลภที่ถือเป็นมังกรการเมืองคนหนึ่งรวมถึงหม่อมเต่าที่ต่างพากันถอยยอมลุกจากเก้าอี้ดนตรีเปิดทางให้ลุงมีหน้าตักในการปรับครม.สิริรวม6ที่นั่งแล้ว แต่ไม่เท่านั้นความชุลมุนวุ่นวายของเก้าอี้ดนตรีกำลังวนลูปกลับไปสู่จุดเริ่มต้นรัฐบาลลุงครั้งขันหมากลมที่เก้าอี้ดนตรีไม่ลงตัวขยายผลกระทบในพลังประชารัฐไปอย่างพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะหนนี้พรรคดูโอประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเริ่มขยับผ่านปฏิกิริยาที่ส่งผ่านเหตุการณ์ที่ประชุมกรรมาธิการงบ64ล่มเมื่อวาน ที่สัญญาณการเมืองลักษณะนี้อดีตกุนซือรัฐบาลประเมินว่ามีสัญญาณแรงว่าจะไปถึงจุดที่ลุงอาจตกที่นั่งลำบากหรือไม่โดยเฉพาะเอาแค่ภาพการรวมตัวกันไม่เข้าประชุมของพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะถือเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจและพรรคร่วมรัฐบาลไปโหวตร่วมด้วยลุงก็จะพ้นจากตำแหน่งและต้องตั้งรัฐบาลกันใหม่หรือไม่ เช่นเดียวกับนักสังเกตการณ์การเมืองที่เคยเป็นกองหนุนลุงหลายคนประเมินเช่นกันว่าอาการที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาเป็นรัฐมนตรีตามคำเชิญของลุงที่บางรายก็เทลุงและภาพการแข็งขืนปลดแอกที่เกิดจากนักการเมืองทั้งในพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลลามไปสู่ม็อบมุ้งมิ้งบนท้องถนนถือเป็นสัญญาณไม่ค่อยดีกับลุงโดยเฉพาะหากภาพการปรับครม.ถัดจากวันประชุมพรรคพลังประชารัฐออกมาและฝั่งทำเนียบเดินไปตามนั้นในจังหวะที่บ้านเมืองยังอยู่ในอาการน่าห่วงจากสองวิกฤตตรงหน้าที่อาการดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายเริ่มมีการพูดถึงข่าวสัญญาณแนวโน้มวิธีการการลาออกเปิดทางสู่คนกลางหรือรัฐบาลในแบบสมานฉันท์มากขึ้นซึ่งสภาพการจะออกหน้าไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลุงต่อชมหน้าครม.ตู่ 2/2 ในสัปดาห์นี้เช่นกัน